โทษของบุหรี่ ยิ่งสูบยิ่งป่วยโรคร้าย ตายไวไม่รู้ตัว การสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้อายุสั้นลง เจ็ด นาที ควันบุหรี่เต็มไปด้วยนิโคติน สารเสพติด สารเคมี เจ็ดพัน ชนิด สารพิษมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด และสารก่อมะเร็งมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด สูบบุหรี่แล้วได้อะไร หลอดเลือดสมองตีบแตกตัน โรคระบบทางเดินอาหาร หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงแท้ง ลูกในครรภ์เสี่ยงตาย โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ มีโอกาสตาบอดถาวร โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินปัสสาวะ โรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ สารพัดโรคมะเร็งและอาการทางร่างกายอื่นๆ เช่น แก่เร็ว ปากเหม็น ฟันดำ เลิกบุหรี่คุณก็ทำได้ ตั้งใจมีเป้าหมายไม่รอช้า ไม่หวั่นไหว ไม่ยอมแพ้